สวัสดีครับ ตารอนทัวร์ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวชมช็อปแชะที่ไหน เข้าสู่ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ขอพาไปที่บ้านผมดีกว่า ชุมชนบ้านผม ชุมชนเกษตรกร ตำบลห้วยม่วง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ
เฮ้ย อะไรนั่นน่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แอปโซดามะนาว แอปพลิเคชันเพื่อนคู่คิดเกษตรกรไทย ขณะนี้ท่านกำลังอยู่ณชุมชนห้วยม่วง โปรดแนะนำตัวสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อน้องน้ำทิพย์จะได้ให้ความสะดวกกับท่านต่อไปค่ะ
ผมรอนครับ แล้วอยากรู้ว่าแอปนี้มันคืออะไรครับ
ค่ะ คุณรอน แอปพลิเคชันโซดามะนาวเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการเกษตรเชิงพื้นที่และชุมชน ก่อนอื่นน้ำทิพย์ขอทราบวัตถุประสงค์ของคุณรอนในครั้งนี้นะคะ ว่าต้องการทราบเรื่องอะไรบ้างคะ
ผมไม่ใช่เกษตรกรนะครับ ผมเป็นยูทูบเบอร์ ประโยชน์ที่ผมจะได้รับจากแอปเนี่ยมันคืออะไรบ้างครับ
งั้นน้ำทิพย์ขอนำคุณรอนพาชมพื้นที่ก่อนนะคะ โซดามะนาวเป็นแอปพลิเคชันที่พัฒนาขึ้นเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาการเกษตรเชิงพื้นที่และชุมชน มีหมวดหมู่ให้เลือกใช้ตามความต้องการสำหรับเกษตรกร นักวิจัย นักวิชาการ หรือประชาชนทั่วไปที่สนใจ ซึ่งประกอบไปด้วยข้อมูลดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้อมูลด้านการเกษตรในพื้นที่ สอง ข้อมูลการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชน สาม ข้อมูลด้านเทคโนโลยีการเกษตร สี่ การพยากรณ์ด้านต่างๆ สำหรับคุณรอนน้ำทิพย์ขอนำเข้าสู่หมวดสุดท้ายเลยนะคะ คือแนะนำการท่องเที่ยวเชิงเกษตรในพื้นที่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณรอน แอลลี่นะคะ แอลลี่เป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวชุมชนวิถีเกษตร ประจำแอปโซดามะนาวค่ะ สำหรับในวันนี้คุณรอนก็มาอยู่ที่ชุมชนห้วยม่วง เรามาดูกันว่าที่ชุมชนห้วยม่วงมีกิจกรรมเกษตรอะไรที่น่าสนใจ ตามแอลลี่มาเลยค่ะ กลุ่มอาชีพการเกษตรในชุมชนห้วยม่วงนี้จะแบ่งเป็น ห้า กลุ่มหลักด้วยกัน ตามความต้องการของเกษตรกรและตามความเหมาะสมของพื้นที่ ซึ่งอันดับแรกก็คือลักษณะความอุดมสมบูรณ์ของดินในแต่ละที่ที่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วก็เรามาเริ่มดูกันตั้งแต่ต้นน้ำชลประทานเลยนะคะ จะเป็นกลุ่มเกษตรผสมผสาน ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ปลูกผักแบบออร์แกนิกนะคะ บ่อเลี้ยงปลา แล้วก็จะมี พืชผลไม้ยืนต้นค่ะ ถัดจากการเกษตรผสมผสานนะคะ ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มปลูกอ้อย ถัดไปก็จะเป็นกลุ่มปลูกข้าวนะคะ และที่ปลายน้ำที่สุดนั่นก็คือเป็นกลุ่มเลี้ยงกุ้ง ซึ่งลักษณะของพื้นที่เนี่ยก็จะไม่ได้ค่อยเหมาะกับการเกษตรสักเท่าไหร่ ดินก็ไม่ได้อุดมสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะเป็นปลายน้ำสายน้ำแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยเหมาะกับการเลี้ยงกุ้งค่ะ ทีนี้ก็ได้อธิบายให้คุณรอนฟังไปคร่าวๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปลงดูในพื้นที่กัน อ๋อ พอดีเลยค่ะ ในพื้นที่นาข้าว ไม่ทราบว่าคุณวรชัยเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ดีจ้าไหนข้าง
พี่นุ้ย
จ้า
ทำไมอยู่ๆข้าวมาเหลืองอะระบบหยดน้ำยังทำงานอยู่นะครับ ผมต้องดูตรงไหนครับ
อ๋อแบบนี้ตาเดี๋ยวปีดึงไอ้ข้อมูลสภาพน้ำเลยตามดินสภาพอากาศมาเลยคนนะแล้วมันเรื่องเหล็กเบอร์เดยอ่ะแล้วข้างในแหล่นั่นไหมเนาะล็อก Data ไหม
เมื่อวานมันก็ยังไม่เหลืองนะครับ เอ๊ะแต่ผมไม่ดู log Data ครับ เพราะถ้ามันมีอะไรปกติเซ็นเซอร์มันก็จะเตือนมาที่มือถือผมนะครับ ก็ไม่ได้เตือนนะ แถมระบบน้ำมันก็ยังเป็นปกติอยู่ครับ ครับ ครับครับ
มันส่งข้อมูลไปให้สตาร์ทอัพเจ้าของระบบเลยนี่ก็กระรู้แล้วถึงติดปีว่าแต่ปีว่าก็คงติดต่อมาถ้ากังไม่มีปัญหาตามคู่มือระบบอันนะโอ้เจ้าปีว่าก็คงก้าวไปแบบนี้ว่ากั้งติดต่อก็ไปเลขโอนก็ได้ลองกดดูลื่นเต็มมันแจ้งเตือนมานะว่ามีอะไรให้กดต่อไปไหมมันอาจจะมีคำแนะนำให้แกก็อยู่นั่นแหละ
มีภาพอะไรวะเนี่ย งานเข้าเลยวันนี้ มีภาพรายงานว่าท่อขาด แปลงของใครเนี่ย แปลงข้าวคุณวรชัย ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวติดต่อคุณวรชัยก่อนเบอร์คุณวรชัย ตรงไหนเนี่ย อ๋อ เขตบ้านห้วยม่วงนี่เอง สวัสดีค่ะ คุณวรชัยคะ ดิฉันสุภาพรจาก Happy Rice Field นะคะ ได้รับการแจ้งเตือนว่าสายท่อบำรุงแร่ธาตุและปุ๋ยฉีกขาดนะคะ ได้รับภาพแล้วนะคะ เดี๋ยวทางบริษัทนะคะจะส่งช่างไปซ่อมท่อในส่วนนั้นให้ ถ้าอย่างนั้นนะคะทาง Happy Rice Field นะคะ ขออนุญาตนะคะ นัดคุณวรชัยในวันที่วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก สิงหาคม เวลา สิบโมงเช้านะคะ จะมีช่างจากบริษัทเข้าไปที่นาของคุณวรชัย แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อบ่นอะไรอ่ะ
อ๋อ ท่อให้ปุ๋ยมันแตกลูก มันสงสัยโดนกระแทกอ่ะ ก็ไม่น่ามีอะไรอ่ะ
มันแตกตรงไหนครับพ่อ
อืม
เมื่อวานผมเห็นหมามันมาคุยไม่เห็นมีอะไรเลย
อ๋อไม่น่าล่ะ เห็นรอยคุยไว้ ไม่มีอะไรละ
เป็นยังไงบ้างคะคุณรอน หลังจากได้เห็นการทำงานของชุมชนเรา การขับเคลื่อนในชุมชนเกษตรห้วยม่วงนี้ รู้สึกยังไงบ้างคะ แล้วก็คุณรอน มีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ก็ไม่ใช่ว่าชุมชนจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าชุมชนเนี่ยเขามีการจัดการเป็นอย่างดี แต่ว่าจัดการยังไงนั้น แอลลี่ไม่ขอเล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะพาไปให้ชุมชนเล่าเรื่องให้คุณรอนได้เห็น ได้ประจักษ์ด้วยตัวเองดีกว่านะคะ
ฮัลโหลครับพี่นุ้ยผมอยากทำนากุ้งตรงที่ผมอะครับ แต่พ่อไม่ยอมเลยครับทำไงดีอะพี่ ตรงนี้น้ำดีจะตายเอาน้ำเข้าก็ง่ายครับราคากุ้งก็โหดีมากเลยตอนนี้พี่ ทำไมผมทำไม่ได้อะผมเถียงกับพ่อคอเป็นเอ็นแล้วเนี่ย แกบอกไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะพูดไงกับผมแล้วอะพี่เลยบอกให้มาคุยปรึกษากับพี่ดูครับพี่นุ้ย
น้องอาด แต่ดินแถวนั้นนั่นนะพี่ว่ามันสะอาดปลอดจากสารเคมี เออเหมาะเลยอะไรแต่ทำการเกษตรนั้น แต่ว่าต้องทำแบบผสมผสานนะ ชุมชนเรามีการวางแผนที่ดีอยู่แล้ว เพื่อความสมดุลของธรรมชาติโดยที่เราทุกคนเนี้ยจะมีรายได้ที่ดีขึ้นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
โอ้พี่นุ้ย พูดเหมือนพ่อผมเดะเลยเตรียมกันมาไหมเนี่ยพี่ ผมขี้เกียจที่ฟังแล้วนี่ เตรียมกันมาแน่ๆเลยอ่ะพี่
ค่ะ โอเคน้อง ใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนค่ะใจเย็นก่อนค่ะ แบบนี้ตาเดี๋ยวพี่นุ้ยให้คนให้คนอื่นนั้น คุยกับน้องอีกทีนึง น้องมีอะไรอันตามก็ได้เลย ค่ะ อ่ะรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ให้เขาโตไปนะ จ้า จ้า กำนัน กาพอดีเจ้าอาดอันโลกุลมังมีก็โตมาปรึกษาหนุ่ย กะ มาก่อนไม่อยากทำเกษตรผสมผสาน ก็ไปทำนากุ้งก็เห็นว่าราคามันดี แถมตรงนั้นน้ำก็ดี กะ พอดีปอก็กับกลมแล้วกลมแล้วก็ก็ไม่ยอมฟัง คำนั้นรู้ไหม ก็ได้มาคุยกับคำนั้นมั้งไหมอะคะ
โอ้ไอ้เจ้าฮาร์ดเหรอ แหมมันเพิ่งเข้าไปเรียนมหาลัยคณะเกษตรนี่ สงสัยไปเจอลูกเศรษฐีนากุ้งมั้ง เลยอยากเป็นอย่างเขา เอาไม่เป็นไร เดี๋ยว กำนันจัดการมันเอง
อ๋อ โอเคค่ะ เอาหน่วยไว้ใจกำนันนะคะช่วยเล่นกัน ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับผมฮาร์ดรับสายครับ
แม่ไอ้ฮาร์ด ตั้งแต่โตเป็นหนุ่มไปอยู่กรุงเนี่ยพูดจาไพเราะเพราะพริ้งเชียวนะเองเนี่ย
โธ่นึกว่าใครลุงกำนันเหรอเนี่ยครับ ผมนึกว่าประกันโทรมานะเนี่ยเบอร์แปลกลุงกำนันเปลี่ยนเบอร์เหรอครับ อืมนี่พี่นุ้ยส่งลุงโทรมาเกลี้ยกล่อมผมมาเด ผมไม่เปลี่ยนใจหรอกลุง ทำนากุ้งได้เงินทีโอ้เงินเห็นเห็นเป็นก้อนนะครับ พอกุ้งขึ้นทีโอ้ได้เป็นแสนเป็นล้านนะผมก็อยากมีรถมีบ้านได้เงินก้อนบ้างครับ แต่ผมรู้ว่าโอ้อย่างว่าคนแก่เปลี่ยนยากอะลุง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรอเรียนจบก่อนก็ได้เนาะ ค่อยมาทำครับ พ่อกับแม่อะทำสวนได้อีกไม่นานหรอกมั้งเดี๋ยวก็ไม่มีแรงแล้ว ผมก็ ไม่อยากจะมาดูแลสวนหรอกผมอยากทำนากุ้งมากกว่าลุง
เออ เองอ่ะมันเก่ง ดูถูกแม้กระทั่งอาชีพพ่อแม่ตัวเอง เองลองคิดดูนะ ว่าตอนที่เองเรียนมหาลัยเนี่ยเองต้องกู้กยศไหม และถ้าไออาชีพปลูกพืชผัก ผสมผสานแบบปลอดสารเนี่ย มันทำรายได้ไม่ได้จริงๆเนี่ย แล้วพ่อกับแม่ของเองเนี่ย เขาส่งเองเรียนหนังสือแบบสบายๆได้ยังไงจนถึงทุกวันนี้อะ ลองคิดดู
เออแต่มันก็จริงของลุงนะแต่ยังไงผมก็ว่านากุ้งมันได้เงินมากกว่าอยู่ดีนะ ผมก็ยังอยากจะทำนากุ้งอยู่ดี
ไอ้ฮาเอ้ย เอ็งรู้ไหม กว่าชุมชนตำบลห้วยม่วงของเราเนี่ยจะมาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้เนี่ย พ่อแม่เองและทุกคนในชุมชนเนี่ยเขาทุ่มเทอะไรกันไปบ้าง ที่เราทุกคนทำอาชีพต่างกันตามพื้นที่เนี่ย เราไม่ได้คิดกันเอง เรามีแผนแม่บทพัฒนาชุมชนของเรา ที่ตอบรับกับแผนกลยุทธ์พัฒนาระดับชุมชนของกระทรวงเกษตรเขา ซึ่งทั้งชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กระทรวงเกษตรเนี่ย เขาก็มาช่วยกันดู แล้วอยู่ๆเองอ่ะจะมาเปลี่ยนทำให้อะไรอะไรมันพังอ่ะ มันสมควรแล้วเหรอ
แต่ลุงกำนันอนาคตของชีวิตผมนะผมก็มีสิทธิ์ ที่จะเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงมั่งอะลุง อีกหน่อยที่ดินก็เป็นของผมเองอะ มันไม่โอเคอะมันไม่แฟร์เลยนะสำหรับผมอะผมก็ อยากทำไปที่ผมอยากทำอะครับ
นั่นเพราะเองอ่ะยังไม่เข้าใจอะไรดีๆ อ่าเดี๋ยวข้าจะให้เองน่ะ ประชุมซูมร่วมกับเจ้าหน้าที่เขา แล้วก็ ฟังอะไรอะไรจากเขา อย่างเงี้ยถ้าเองฟังแล้วเองยังยืนยันว่ายังอยากจะทำนากุ้งเนี่ย เองจบมา จะทำเนี่ยข้าก็ไม่ได้ห้ามเองแต่สุดแล้วแต่เองนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอให้เองอ่าฟัง อะไรอะไรจากเขาก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะ
อ่ะโอเคก็ได้ครับลุงแต่ลองลองฟังดูเหมือนขายตรงไหมเนี่ย โอเค ครับครับเดี๋ยวลองฟังดู
สวัสดีครับ ท่านนักวิชาการเกษตรท่านสมนึก หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำนายช่างนอน ท่านผู้ประสานงานโครงการดิจิทัลเกษตรคุณแก้ว แล้วก็ท่านนักวิชาการพยากรณ์คุณเจนครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับ อพอดี ผมมีหลานชายคนหนึ่งนะครับ เขาสนใจที่จะเข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer ของชุมชนนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกๆท่านนะครับช่วยกันอธิบายการขับเคลื่อนพัฒนาการเกษตรในชุมชนให้เขาฟังด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าฮาร์ดแนะนำตัวนะครับ
สวัสดีครับผมฮาร์ดครับ
สวัสดีครับน้องฮาร์ด ที่สมนึกนะครับนักวิชาการเกษตรจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่รับผิดชอบในพื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนะครับ ที่จะอธิบายให้น้องฮาร์ดได้เข้าใจเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจในการทำการเกษตรของน้องฮาร์ดนะครับ เดี๋ยวพี่จะมีแผนที่แสดงให้น้องฮาร์ด ดูนะครับ สักครู่นะครับ นี่คือแผนที่นะครับแสดงพื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนะครับ ตำบลห้วยม่วงนี่นะครับ จะมีพื้นที่นะครับ แบ่งออกเป็น สี่ชุดนะครับชุดแรกนะครับเป็นที่ดิน ชุดที่สามสิบสามนะครับ มีทั้งหมด สามพันห้าร้อยสี่สิบสอง ไร่นะครับ ชุดที่สองสีน้ำเงินนี่นะครับ เรียกว่าที่ดินชุดที่สี่นะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ไร่ แล้วก็สีฟ้าชุดที่สองนะครับเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่ของตำบลห้วยม่วง นะครับมีทั้งหมด นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ไร่ แล้วก็ชุดสุดท้ายคือชุดที่สิบเอ็ดสีชมพูนะครับมีทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ไร่นะครับ พื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนี้นะครับพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดก็คือชุดที่สี่ สีน้ำเงินนี่นะครับมีพื้นที่ หนึ่งพันเก้าสิบเจ็ด ไร่นะครับเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เหมาะสำหรับการปลูกข้าวนะครับ พืชผักแล้วก็ไม้ผลส่วนพื้นที่ ชุดที่สามสิบสามชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สิบเอ็ด นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำเนื่องจากว่าเป็นกรดสูงนะครับไม่เหมาะที่จะทำการเกษตรนะครับก็เหมาะสำหรับการเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ปลูกอ้อยแล้วก็เลี้ยงกุ้งนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆของพื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนะครับ หากน้องฮาร์ดมีข้อสงสัย หรืออยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนะครับ น้องฮาร์ดสามารถเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมได้ที่แอปของโซดามะนาวนะครับ หรือติดต่อประสานงานกับพี่โดยตรงนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก สาม หก หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง ขอบคุณครับ
ครับน้องอาร์ตพี่อำนาจนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จากกรมชลประทาน ทำหน้าที่หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่สี่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลนนะครับรับผิดชอบในเขตพื้นที่ของตำบลห้วยม่วงนะครับก่อนอื่นพี่ขออธิบายอย่างนี้ก่อนว่าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาบางเลนนะครับรับน้ำมาจากเขื่อนแม่กลองจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผ่านระบบคลองชลประทานซึ่งเป็นคลองดาดคอนกรีตนะครับข้อดีของคลองดาดคอนกรีตก็คืออัตราการรั่วซึมของน้ำต่ำทำให้ประสิทธิภาพในการส่งน้ำเนี่ยไปถึงแปลงเพาะปลูกสูงนะครับ สำหรับในเขตพื้นที่ของอำเภอห้วยม่วงนะครับผม เป็นพื้นที่ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ชลประทาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการส่งน้ำให้ตลอดทั้งปี ในระหว่างปีเรามีการส่งเจ้าหน้าที่มาสุ่มเก็บตัวอย่างน้ำตามคลองส่งน้ำเพื่อไปตรวจวัดค่าความเป็นกรดด่างนะครับรวมถึงตรวจปริมาณ โอ ดี ค่า โอ ดี ของน้ำนะครับซึ่งเรามั่นใจว่าน้ำที่ส่งในระบบคลองชลประทาน มีคุณสมบัติ สามารถทำการเกษตรได้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำการเพาะปลูกแต่ละปี ทางชลประทานร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำมีการจัดประชุมและก็มีการวางแผนเพาะปลูกนะครับเพื่อนำแผนดังกล่าวไปวางแผนการส่งน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรขอให้เชื่อมั่นใน การส่งน้ำของกรมชลประทานว่าจะ มีอย่างเพียงพอและก็มีคุณสมบัติเหมาะแก่การเพาะปลูกเป็นอย่างยิ่งครับผม
สวัสดีครับ พี่ชื่อเจนรงค์เป็นนักวิชาการด้านการวางแผน วิเคราะห์ และพยากรณ์สินค้าเกษตร น้องฮาร์ดเรียกพี่เจนได้นะครับ ในส่วนของ งานของพี่ก็จะดำเนินการในเรื่องของการเก็บข้อมูล ของดินและน้ำในพื้นที่ อย่างต่อเนื่องนะครับ และนำมาวิเคราะห์ Big Data นะครับ เพื่อใช้ในการวางแผนการทำการเกษตรของตำบลห้วยม่วงของเรา ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่นที่เราเห็นกันอยู่ในทุกวันนี้แหละครับ ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเกษตรผสมผสาน ซึ่งเรากำหนดแผนนะครับไว้ที่ ให้ ใช้พื้นที่บริเวณต้นน้ำซึ่งน้ำมีความสะอาดนะครับ ดินมีความอุดมสมบูรณ์สูง ทำให้เราสามารถผลิต พืชผักปลอดสารพิษได้เป็นอย่างดี ในส่วนนี้พี่ก็ได้ดำเนินการวิเคราะห์วางแผน และ ศึกษาแนวโน้ม ในเรื่องของผลผลิตและการตลาด ทำให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพสูง และได้ราคาดี ซึ่งเราดำเนินการมาแล้วมากกว่า สอง ปีแล้วครับ
สวัสดีค่ะน้องฮาร์ดพี่แก้วนะคะ พี่เป็นผู้ประสานงานโครงการดิจิทัลเกษตร มีหน้าที่ให้คำปรึกษาและพัฒนาความรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตร ให้กับข้าราชการและเกษตรกรในพื้นที่ชุมชน ให้สามารถใช้เทคโนโลยีในการทำการเกษตรได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้พี่แก้วยังประสานงานกับสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีการเกษตร เพื่อจัดหาเทคโนโลยีใหม่ๆ มาให้ชุมชนได้ใช้งาน น้องฮาร์ทจะเห็นได้ว่าในชุมชนมีการใช้ ไอ โอ ที ในการทำการเกษตร หากน้องฮาร์ทสนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันโซดามะนาวมาใช้ก่อนได้นะคะ
แต่เจ้าหน้าที่มีแค่นี้อะครับจะช่วยผมได้ตลอดเหรอครับ ผมเห็นว่าเวลามีปัญหาทีไรนี่เจ้าหน้าที่ มีจำกัดแล้วก็มาช้าทุกที มาไม่ทันเหตุการณ์สักทีอะครับ ผมจะมั่นใจได้ยังไงครับ
ไอ้ฮาร์ดเอ้ย เอ็งนี่มันใกล้เกลือกินด่างจริงๆ ตอนเนี้ยกระทรวงเกษตรเขาพัฒนาแล้ว เอ็งรู้ไหมอ่ะเขามีทั้งอาสาเกษตร มีทั้ง Young Smart Farmer ที่จะคอยช่วยกันประสานงานกับเจ้าหน้าที่เขา แล้วพ่อเอ็งอ่ะ ก็เป็นเกษตรอาสาด้วย กระทรวงเกษตรเขาเองอ่ะเขาก็มีแอปพลิเคชันโซดามะนาวเนี่ยที่จะคอยเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับเกษตรกรของชุมชนเรานี้ด้วย
แหม่ ลุงกำนันก็พูดไปเกินไปครับลุงกำนัน
เอาอย่างนี้นะคะน้องฮาร์ดพี่แก้วขอเสนอ ให้น้องฮาร์ดสมัครเข้าร่วมโครงการ Young Smart Farmer เพื่อที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกษตรของชุมชนห้วยม่วงดูก่อน ดีไหมคะ
ครับ ฟังฟังดูแล้วมัน ผมก็มันก็น่าสนใจอะนะผมก็เริ่มสนใจนะครับแต่มันติดอยู่อย่างในใจผมเนี่ยผมก็ยังอยากเลี้ยงกุ้งอยู่ดีอะครับพี่พี่ พอจะมีคำแนะนำไหมครับ
เอ็งอ่ะก็ปล่อยให้คนอื่นเขาเช่าที่ตรงนี้เพื่อทำเกษตรผสมผสาน ส่วนเอ็งก็ไปเช่าที่ทำนากุ้งสำหรับพื้นที่ที่เขาใช้ทำนากุ้ง ก็แค่นี้แหละ
อ้าวลุงกำนัน ที่ผมก็มีนะที่ผมก็มีตั้งเยอะไม่ไปให้ผมไปเช่าคนอื่นอีกอะไปเสียตังค์เช่าคนอื่นอีกอะ
เอ็งลองคิดดูสิ ถ้าเอ็งทำนากุ้งอยู่ทางต้นน้ำชลประทานเนี่ย แล้วเอ็งอ่ะปล่อยน้ำลงไปเนี่ยมันจะกระทบกับชุมชนเขายังไง และน้ำที่ปล่อยไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่ามันจะสะอาดนะ ทีนี้ถ้ามันก็ไปเข้าไปสู่ในพื้นที่ที่เขาทำปลูกพืชผักผสมผสานเนี่ยไอ้พวกเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยก็จะหายไป และทีนี้ถ้าคนชุมชนของเราเนี่ยคิดแบบเองทั้งหมดนะ เราก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันคุณภาพผลผลิต และก็รายได้ของเราด้วย เองอ่ะจะขี้เกียจแค่เช่าที่ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเองก็จะขาดทุน เพราะอะไร ก็เพราะมันเสียสมดุล ทุกคนไม่ทำตามแผนของชุมชน ก็ไม่มีข้อมูลที่ดีมาในการคาดการณ์วางแผนพอทุกคนพากันเลี้ยงกุ้งกันหมด กุ้งก็ล้นตลาด สุดท้ายแล้วราคากุ้งก็ต่ำ จริงไหม
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในวันนี้คือกองทัพของเกษตรกรนะครับ เราคือทัพหน้าที่ขับไล่ความยากจนให้ออกไปจากวังวนการเกษตรของชุมชน กระทรวงจึงมีกลยุทธ์ขับเคลื่อน เช่นเดียวกับยุทธศาสตร์การรบในสงครามนะครับ เราได้มีการเตรียมตัวมาตั้งแต่ปี สองห้าหกสี่ โดยท่านดรทองเปลวทองจันทร์นะครับ อดีตอดีตปลัดกระทรวงเกษตรคนเดิมนะครับ ท่านได้วางรากฐานไว้ให้การทำงานของกระทรวงเกษตร มุ่งขับเคลื่อนยุทธศาสตร์นโยบายรัฐบาล นโยบายกระทรวงเกษตรให้บรรลุเป้าหมายนะครับ แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้เกษตรกรได้ภายใต้แนวคิด Agri Challenge นะครับ เริ่มจากการสร้างเอกภาพในการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงเกษตร และสหกรณ์โดยนะครับ เชื่อมโยงการบริหารแปลงสารให้ชัด จัดสรรให้ถูกนะครับ คือการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์กับพันธกิจของกระทรวง สร้างสร้างการสื่อสารนโยบายของกระทรวงไปยังผู้ปฏิบัตินะครับ การบริหารจัดการให้สอดคล้องกับภารกิจนะครับ แอปพลิเคชันโซดามะนาวนะครับ คืออีกทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องมือที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการพัฒนาเกษตรกรรม เชิงพื้นที่และชุมชนนะครับ โดยมีแนวคิดให้แอปโซดามะนาวเนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิดกับเกษตรกรไทยนะครับ เป็นทีมงานกับบุคลากรกระทรวงเกษตรในพื้นที่นะครับ แต่กว่าเราจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ เรามีการเตรียมการหลาย ๆ ด้านนะครับ ว่าจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับเทคโนโลยีการเกษตรและ ไอ โอ ที นะครับ ไอ โอ ที ก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้อุปกรณ์ต่าง ๆ นะครับ สามารถเชื่อมโยงรับส่งข้อมูลระหว่างกันอย่างง่ายดายผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ซึ่งบุคลากรที่เป็น Smart Officer สามารถใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน และเป็นพี่เลี้ยงให้เกษตรกรนะครับ ใช้เทคโนโลยีที่เรามีอย่างเต็มที่นะครับ เมื่อเกษตรกรมีปัญหาเราจึงสามารถช่วยแก้ปัญหาได้อย่างทันท่วงทีและรวดเร็วนะครับโดยไม่ต้องรอเวลาให้เจ้าที่เดินทางไปหานะครับ ด้วย ไอ โอ ที Big Data การทำเกษตรอย่างแม่นยำโดยสายเทคโนโลยีเหล่านี้ คาดการณ์อย่างเชี่ยวชาญมีแอปพลิเคชัน กระทรวงเกษตรได้เข้าไปร่วมจัดทำแผนแม่บท พัฒนาการเกษตรกับชุมชนและแอปพลิเคชันนะครับ จะเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงแต่ละชุมชนเกษตรเข้าเป็นภาคีกันนะครับ เพื่อใช้ฐานข้อมูลแลกเปลี่ยนพัฒนาองค์ความรู้ซึ่งกันและกันนะครับแอปพลิเคชันโซดามะนาวนะครับ จึงเป็นเครื่องมือการทำงานแบบเป็น dynamic นะครับ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจภาคชุมชนเป็นไปตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ สร้างความสามารถแข่งขันอย่างมั่นคงผลิตอย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ สร้างความสมดุลอย่างยั่งยืน กระทรวงเกษตรได้ตั้งเป้ากับการขับเคลื่อนครั้งนี้ไว้คือนะครับเกษตรกรในชุมชนพ้นจากเส้นความยากจนอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกปีนะครับ ซึ่งเป้าหมายในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นี้เกษตรกรจะต้องผ่านพ้นความยากจนอย่างน้อยนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะคุณรอน สำหรับวันนี้นะคะ การพาทัวร์ชุมชนห้วยม่วงของแอลลี่ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ขอให้คุณรอนช่วยประเมินความพึงพอใจในการบริการของแอลลี่ให้หน่อยนะคะ พอใจกดห้า ไม่พอใจก็กดห้าค่ะ ไม่มีคะแนนอื่นให้เลือก แอลลี่ล้อเล่นค่ะ ขอให้คุณรอนมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้แอลลี่ก็หมดหน้าที่แล้ว ขอส่งหน้าที่ต่อให้กับน้องน้ำทิพย์นะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณรอน มัคคุเทศก์ห้วยม่วงของเราพาคุณรอน ทัวร์ชุมชนครบตามความต้องการไหมคะ
ครับประทับใจมากครับ เอ๊ะคุณน้ำทิพย์ครับอย่างนี้ผมก็สามารถเข้าไปชมชุมชนอื่นได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามีชุมชนนำร่องในการใช้แอปโซดามะนาว ยี่สิบ ชุมชน ที่เป็นภาคีกันทั่วประเทศ ซึ่งคุณรอนสามารถเข้าไปท่องเที่ยวผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ
แล้วถ้าหากผมอยากเข้าไปดูในเมนูหนึ่งถึงสี่ล่ะครับ
สำหรับเกษตรกรในพื้นที่และในชุมชนภาคี จะสามารถเข้าถึงทุกหมวดข้อมูลได้ค่ะ แต่หากเป็นบุคคลภายนอกชุมชน จะต้องติดต่อขออนุญาตกับผู้นำชุมชนก่อน เพื่อทราบความต้องการเข้าถึงข้อมูลชุมชนค่ะ
โอ้ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ยินดีค่ะ คุณรอนต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
โอ้ไม่หรอกครับวันนี้ผมได้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรกรเยอะเลยครับ จากแอปโซดามะนาวนี่
ค่ะ ช่วงฤดูฝนแบบนี้รักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆกับตะลอนทัวร์ใน อี พี เก้าสิบเก้า นี้ ผมรู้สึกประทับใจมากนะครับกับความก้าวหน้าของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรา ทำให้ภาพของเกษตรกรที่เคยอยู่ในหัวผมเก่าๆเนี่ย มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงครับ เพื่อนๆคงจะเห็นแล้วว่าแอปเนี่ยเกิดจากการที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ศึกษาข้อมูลความต้องการของพื้นที่ แล้วก็ทำเสนอแผนแม่บทร่วมกับชุมชนนะครับ ทำให้แอปนี้สามารถจะนำไปต่อยอดเพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเกษตรกรเอง ในวันข้างหน้าได้นะครับ อี พี ที่ เก้าสิบเก้า นี้ก็จบลงแล้วนะครับ กับแอปโซดามะนาว แต่การต่อยอดต่อไปเนี่ย มันจะมี อี พี ที่ หนึ่งร้อย จะน่าติดตาม น่าสนใจขนาดไหน ก็ฝากเพื่อนๆติดตามชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ